สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวในนาดงดอกกันค่ะมันไม่จบง่ายๆขาดสภาพคล่องก็แล้วสวัสดจังก็แล้วอะไรหลายๆอย่างก็แล้วยังจะไล่ เอฟ ซี กันอีกยังจะตำหนิ เอฟ ซี กันอีก เอฟ ซี มีหน้าที่ให้เงินแต่ไม่มีหน้าที่ตั้งคำถามเลย
มันก็พูดหยอกล้อกันนี่แหละนะแต่ปรากฏว่า นะ เอฟ ซี นะอีกนะมี เอฟ ซี อยู่ท่านหนึ่งแล้วนะครับผมนะ เข้ามาตำหนินะฮะ แสดงความคิดเห็นเข้ามาตำหนิพี่เสือบอกว่าทำไมไม่ช่วยเขากวาด นะนั่งพูดอยู่ได้นะครับ เป็นไงฮะความรู้สึก ความรู้สึกของ ของ เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี จะรู้สึกยังไงครับถ้า เอฟ ซี เป็นพี่เสือนะ คุณผู้ชมจะรู้สึกยังไงนะฮะ ทำไมไม่ช่วยเขากวาด นั่งพูดอยู่ได้ คิดว่าคอมเมนต์แบบนี้เราอ่านแล้วเราจะรู้สึกดีไหม นะฮะ เนาะนะมันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่จะนะคอมเมนต์อะไรเข้ามาแล้วให้เจ้าของช่องหรือให้คนทำงานหรือให้ยูทูบเบอร์ที่นะได้เห็นข้อความเขาจะแบบ คืออะไรก็ตามนะในมุมมองส่วนตัวเนาะนะพี่เสือมองว่าถ้าเราให้กำลังใจใครไม่เป็นนะเราก็ไม่ต้องไปเม้นอะไรก็ได้เนาะดูเฉยๆนะเป็นพลังเงียบก็ได้เนาะนะครับ เออนะเราก็ ในแต่ละวันเราก็คิดว่าเราก็ทำงานอยู่นะ นะครับคือเขาอาจจะดูพี่เสือแค่นาทีเดียวหรือเปล่านาทีแรกนะที่ตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็เดินไปเอาม็อบเนาะนะ พี่เสือจำได้ว่าเมื่อวานนี้นะฮะคือขึ้นไลฟ์ได้หนึ่งนาทีแหละแล้วก็เดินไปเอาผ้าไปเอาม็อบมาเตรียมถูศาลาแล้วเขาก็ออกไปนะครับ น่าอาจจะเป็นช่วงนั้นหรือเปล่าเนาะนะฮะ นะเขาก็เลยไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนาทีที่สองสามสี่เราทำอะไรนะครับ ก็ นะฝากบอกแล้วกันเนาะนะว่า นะในนามของนะคนทำงานคนหนึ่งนะในนามช่อง YouTube คนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่มานะอยู่กับลุงกับป้ามาสามปีกว่าเนี่ยนะครับ ทุกคนต่างมีหน้าที่นะฮะ ทุกคนต่างช่วยกันทำงานนะฮะจะมากจะน้อยจะเล็กจะใหญ่จะเยอะจะอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครอยู่เฉยๆนะที่นี่นะครับ ทำกันทุกคนแหละนะฮะ ส่วนใครจะทำมากทำน้อยก็เป็นหน้าที่ของนะ เอฟ ซี นะที่จะมองเห็นเองเนาะนะฮะ พี่เสือช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะดูแลร้านก๋วยเตี๋ยวนะเช็ดถูทำความสะอาดนะฮะนะสองเนี่ยนะฮะเราก็มาถูศาลานะฮะหลังจากนั้นก็ช่วยงานลุงในการถ่ายคลิปเนาะนะ ถ่ายคลิปให้กับช่องมนโอมชาแนลนะฮะเพราะว่าตอนนี้ลุงไม่มีแอดมินนะครับไม่มีคนถ่ายคลิปให้นะฮะและเป็นการทำงานที่ไม่ต้องการค่าจ้างด้วยนะครับ ไม่รับเงินเดือนนะฮะ นะที่ผ่านมานะลุงจ้างแอดมินช่องมนโอมชาแนลถ่ายคลิปให้ เดือนละ เก้าพัน นะฮะแอดมินวิว นะแอดมินเตอร์แอดมินวิวนะช่องป้าแตนช่องหนึ่งช่องมนโอมชาแนลช่องหนึ่งถูกไหมฮะ หลังจากลาออกไปก็จะมีนะแอดลุงพันมาเนาะนะ แอดลุงพันเนี่ยลุงพันลุงพลเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ให้ทำฟรีนะลุงให้ ให้ค่าตอบแทนกับลุงพันเนี่ยนะ เป็นก้อนๆเลยนะนะครับอันนี้ขอไม่บอกตัวเลขนะแต่พี่เสือรู้นะว่า นะว่าเท่าไหร่เนาะเพราะลุงก็เล่าให้ฟังนะครับ ทุกครั้งที่ลุงพันธุ์กลับบ้านลุงก็จะให้ค่าน้ำมันอีกต่างหากนะฮะ อันนี้คือ คือ ค่าตอบแทนหรือว่าน้ำใจหรือนะ สิ่งที่ลุงกับป้านะเขามีต่อนะคนที่ถ่ายคลิปให้ลุงนะแต่พี่เสือนั้นนะฮะลุงก็ นะพูดอยู่แล้วนะฮะว่า นะทำให้ด้วยใจนะและพี่เสือก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ นะพี่เสือมองว่าตัวเองมาอยู่ตรงนี้นะฮะเรามีโอกาสนะเรา นะเราได้รับสิ่งดีๆนะฮะเรานะมีผู้ติดตามนะมียอดวิวมีโอกาสทำคลิปไลฟ์สดนะโดยการถ่ายชีวิตแล้วก็ในพื้นที่ลุงกับป้าอยู่แล้วเขาคือผู้ลงทุนนะเราเป็นเพียงผู้อาศัยหรือคนผู้เป็นเป็นคนที่นะได้นะ นะมีเวลาหรือว่า นะใช้เวลานะอยู่ในพื้นที่ในการถ่ายคลิปให้เขานะ
ค่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เสือพาไปออกอาการจมไม่ลง ออกอาการอวดว่าพี่เสือจบปริญญาโทนะพี่เสือมีความรู้พี่เสืออย่างนั้นอย่างนี้เวลามีคอมเมนต์มีอะไรของ เอฟ ซี แตะไม่ได้เลยค่ะ เอฟ ซี สำหรับเสือพาไปมีหน้าที่อย่างเดียวอวยค่ะ ต้องอวยต้องชมฉันอย่างเดียวโยนสติกเกอร์ค่ะ แต่ถ้าแตะหรือตั้งคำถามหรือติหรือติงไม่เคยเลยที่เสือพาไปจะตอบ เอฟ ซี ดีๆ ตอบ เอฟ ซี แบบ เรียกว่าเหมือนจะหยุมหัวกัน พวกคุณขาดสภาพคล่อง พวกคุณ ไม่มีคอนเทนต์ เอฟ ซี ออกไป โดยธรรมชาติโดยการล้มหายตายจาก เอฟ ซี ออกไป เพราะเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้ว เลือกที่จะเดินออกไป ยังจะมี เอฟ ซี ออกไปเพราะว่ายูทูบเบอร์ ยอมรับอะไรไม่ได้เลยแตะไม่ได้เลย ต้องอวยอย่างเดียวเห็นไหมคะเสือพาไปออกมาบ่น คือตัวเองเวลาเล่นหยอกนี่ไม่ต่างกับไอ้พวยสันดานเหมือนกันค่ะสันดานเดียวกัน ไปเล่นหยอกคนนู้นคนนี้ได้ว่าจะไม่ทำงานไม่อย่างงู้นอย่างนี้พอคนเขาติงมาแล้วคุณทำอะไรเพราะเขาเห็นแต่ก่อนยังเห็นว่ามาฉีดน้ำรดน้ำต้นไม้อย่างอะไรอย่างนี้อยู่ทำนู่นทำนี่บ้างเดี๋ยวนี้ตั้งแต่มาเป็นมือขวามาถ่าย กล้องมาเป็นอะไรที่นั่นโน่นนี่ปุ๊บอวดภาษาอังกฤษอวดนั่นอวดนี่ ไม่ไปทำงานขี้ข้าอีกแล้วแทบจะไม่เห็นค่ะ แต่มีไปหยอกคนอื่นไปติงคนอื่น ถ้าคุณฉลาดและคุณรู้ว่าชีวิตคุณอยู่ได้กับ เอฟ ซี สิ่งที่คุณควรพูดคือคุณต้องแสดงวุฒิภาวะว่าคุณจบปริญญาโทมาเขาตอบกันยังไงคุณควรจะบอกว่าผมล้อเล่น แต่ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบต่อไปผมจะระวังที่จริงผมแหย่กันเล่นเราแหละแหย่กันเล่นอย่างนี้ส่วนหน้าที่ผม ผม เจ็บไข้ได้ป่วยทำงานหนักไม่ได้แต่ผมทำอย่างอื่นที่ทำได้แทนอย่างเช่นถ่าย คลิปแทนลุงทำอย่างนู้นอย่างนี้ ไม่ใช่ออกมาเปิดโปงว่าผมนี่ทำด้วยใจนะผมถ่ายคลิปให้ลุงเนี่ยนะผมไม่เอาเงินแต่คนอื่นได้เงินหมดนะ วิวกระเต๋อได้ไปตั้งเท่าไหร่เงินเดือนเดือนเท่าไหร่ขนาดไทยบ้านนอกมาถ่ายไทยบ้านนอกก็ได้เงินนะได้เป็นเงินก้อนด้วยนะแต่ผมไม่บอกหรอกว่าเท่าไหร่แต่การคุณเอาเข้ามาประจานเอาเข้ามาพูดอย่างเงี้ย คนก็จะบอกว่าเฮ้ยไทยบ้านนอกไถเป็นเงินก้อนเลยเหรอเอาเป็นเงินก้อนเลยเหรอ ลำบากขนาดนั้นเลยเหรอลุงช่วยมากขนาดนั้นเลยเหรอ นี่คือความไม่มีวุฒิภาวะของเสือพาไป แล้วอ้างว่าตัวเองจบปริญญาโท ตอนนี้พวกคุณยิ่งมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับรายได้ คุณยังมาไล่ เอฟ ซี ด้วยการที่อะไรนิดอะไรหน่อยคุณเกิดอาการน้อยใจ แล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกนะคุณเป็นอย่างนี้ทุกครั้งถ้ามี เอฟ ซี คนไหนแค่เม้นเดียวติงคุณนี่คุณจะต้องขึ้นมาพูดพูดเรื่องคุณยังไม่เท่าไหร่คุณพูดเรื่องคนอื่นด้วยใครได้เงินเท่าไหร่ใครทำอะไร คุณบอกว่าคุณทำด้วยใจจริงหรือ ไอ้พวยมันพูดเองว่าใครไม่มีแรงทำงานหนักก็ต้องจ่ายเงินมา จิมมี่ถึงต้องจ่ายเงิน คุณไม่อยากจะจ่ายเงินคุณเลย รับถ่ายให้ นายพันต้องถ่ายแล้วต้องรับเงินเพราะอะไร เพราะเวลาเขาถ่ายเขาถ่ายจริงๆเขาไม่ได้ถ่ายของเขาควบคู่ไปด้วยแต่คุณ คุณโดนคนด่ามาหลาย เจ้าแล้วมั้งไอชิดด่านำว่างานการไม่ทำแต่มายืนรอถ่ายปุ๊บคนอื่นก็ทำงานกันอยู่ไม่ได้ลงคลิปไอ้นี่ลงคลิปได้ยอดไปก่อน คุณจำได้หรือเปล่า ตัวคุณคุณไม่อยากจ่ายเงินคุณก็เลยขันอาสาว่าคุณถ่ายคลิปให้โดยคุณไม่เอาเงิน แต่คุณถ่ายคลิปคุณควบคู่ไปด้วย คุณตั้งไลฟ์ให้คุณก็ตั้งไลฟ์ของคุณดูไอ้พวยไปด้วยคุณได้สิทธิพิเศษอะไรหลายอย่าง คุณได้คอนเทนต์ได้อะไรพิเศษ เพราะว่าเวลาคุณไปถ่ายให้ไอ้พวยคุณก็ถ่ายให้ตัวคุณเองด้วยเผลอๆคุณลงของคุณเองก่อนไอ้พวยอีกมั้ง ใช่ไหมคุณถึงวันก่อนคุณก็โดนตำหนิอีกแล้ว ว่าไปทำอะไรนะซูซ่งซูซี่ไอ้ที่มันมาถ่ายเป็นเป็นแอดมินไปอะไรเนี่ยแหละและมีคนบอกว่าไม่ชอบ คุณก็ต้องออกมานั่งอธิบายคือคุณ ควรจะคิดก่อนทำไง ควรจะคิดก่อนทำควรจะคิดก่อนเล่น ถ้าคุณคิดว่าคุณเล่น แค่แหย่เขาเล่น ไม่ได้คิดจะตำหนิว่าเขาทำงานไม่เรียบร้อย คุณแหย่เสร็จแล้วคุณก็น่าจะเดินไปเก็บเออเก็บให้เองพี่ล้อเล่นอะไรก็ว่าไปแต่คุณทำตอนนี้คุณทำเหมือนกับคุณเป็นคนที่มีความรู้ที่สุดเก่งที่สุดเป็นที่ไว้วางใจที่สุดเพราะคุณถ่ายคลิปให้คุณไม่เอาเงิน ไม่ใช่คุณไม่เอาเงินหรอกค่ะคุณถ่ายคลิปให้แลกกับคุณไม่ทำงานหนัก แล้วเห็นไหมคะพอคุณไม่ทำงานหนัก และคุณไม่ได้จ่ายเงินสิ่งที่ไอ้พวยทำก็คืออะไรมันก็หาทางควักกระเป๋าคุณจนได้ คุณอยู่มาตั้งนานคุณไม่คิดจะทำห้องนงห้องน้ำอะไรยังไงคุณไม่เดือดร้อนแต่ตอนนี้ไม่มีคอนเทนต์ไอ้พวยไม่มีเงินจะซื้อปงซื้อปูนซื้อเหล็กมาทำคอนเทนต์ ก็บังคับให้พวกคุณงัดเงินออกจากกระเป๋ามาทำคอนเทนต์ให้มีคลิปได้ถ่ายกัน ก็คือต้องทำห้องน้ำกัน ไอ้พวยเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะ มันไถเงินคน ด้วยวิธีนี้ทำมาตลอดจริงๆ ตัวคุณเองคุณก็รู้ แต่คุณก็ต้องยอม เพราะตอนนี้คุณอยู่กับเขาแม้จะได้น้อยลงแต่ก็ยังได้มากกว่าไปอยู่คนเดียวคุณไม่มีปัญญาไปเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นเขา คนอื่นเขากล้าไปเขากล้าไปอยู่ที่อื่นเขาทำคลิปได้เขามีอาชีพอื่นแต่คุณไปไหนไม่รอด ถ้านาดงดอกนั้นมันกลายเป็นดงดับ ก็จะมีเสือตัวหนึ่งตายเหมือนหมาค่ะ